ศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ One Stop Service เป็นกระบวนการที่สำคัญที่รัฐนำมาใช้ในการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว เพื่อปรับปรุงข้อมูลและต่อใบอนุญาตการทำงานให้ถูกต้อง และเป็นมาตรการในการจัดเก็บข้อมูลของแรงงานต่างด้าว ให้เป็นระเบียบและสามารถตรวจสอบได้
จังหวัดปทุมธานีมีแรงงานต่างด้าวที่ต้องต่อใบอนุญาตทำงานที่จะหมด สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประมาณ ห้าหมื่นสี่พัน คน ซึ่งจะต้องมาดำเนินการต่อใบอนุญาตทำงาน โดยมี ห้า ขั้นตอนที่จะต้องดำเนินการคือ อย่างแรกลงทะเบียนในระบบออนไลน์ที่ อี เวิร์คเพอร์มิท ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และกรอกข้อมูลตามขั้นตอนที่ระบุ จากนั้นตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลของรัฐและเอกชน ซึ่งจังหวัดปทุมธานี สาธารณสุขจังหวัดได้จัดโรงพยาบาลเข้าไปอำนวยความสะดวกที่ศูนย์ One Stop Service นายจ้างแรงงานต่างด้าวสามารถไปตรวจสุขภาพที่ศูนย์บริการเบ็ดเสร็จได้เลย หลังจากตรวจสุขภาพเสร็จแล้วก็เป็นขั้นตอนของการชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงาน ซึ่งสามารถชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่นอีเลฟเว่นและธนาคารกรุงไทยซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศได้ ขั้นตอนที่สี่นี้เป็นเรื่องของการยื่นเอกสารนัดหมายคิวเข้ารับบริการในระบบออนไลน์ ซึ่งนายจ้างสามารถเลือกวันและเวลาได้นะครับ สุดท้ายนี่ก็คือถ้าดำเนินการครบถ้วนแล้วก็ติดต่อตามขั้นตอนที่ศูนย์บริการ One Stop Service ได้เลยนะครับ ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมครับ เพราะว่าช่วงสุดท้ายเนี่ยคนมีจำนวนมากจะทำให้เกิดความไม่สะดวก แล้วก็ไม่สามารถทำได้เสร็จในวันเดียวนะครับก็ขอเชิญชวนให้นายจ้างสถานประกอบการนะครับ รีบดำเนินการลงทะเบียนและต่อใบอนุญาตทำงานให้แล้วเสร็จนะครับ ก่อน สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
จังหวัดปทุมธานีได้เปิดศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ ณ ศูนย์การค้าเดอะฮับชั้น สาม เซียร์รังสิต นายจ้างที่มีแรงงานต่างด้าว สาม สัญชาติ ใบอนุญาตทำงานที่หมดอายุ สามารถใช้บริการได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เว้นวันหยุดราชการและนักขัตฤกษ์ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า หก เจ็ด สาม หก หก สำนักงานจัดหางานจังหวัดปทุมธานี